ครับ สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ Peter ปัญญวี Channel นะครับ วันนี้ผมก็จะพามาดู การเพาะเมล็ดทุเรียนนะครับ เมล็ดทุเรียนพื้นบ้านที่ผมได้มาจาก พี่ ที่เขาใช้ชื่อช่องใน YouTube ว่า แอบดูสวนเพื่อนทุเรียนฝึกหัดนะครับ ที่พี่เขาส่งมาให้ฟรีนะครับ แต่ว่า ผมเสียค่าส่งเองนะครับ ก็นี่ครับ ก็มีส่วนที่งอกออกมาแล้ว บางเมล็ดก็งอกออกมาแล้วผมก็เอาไปลง ในในดินแล้วนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ เยอะเยอะอยู่ครับ ที่ผมนับได้ก็ประมาณ สี่สิบกว่าเมล็ดนะครับ สี่สิบกว่าเม็ด ที่พี่เขาให้มานะครับ ก็ขอบคุณมากๆครับ อันนี้เพิ่งเอาลงไปเมื่อ เมื่อวานนะครับ หลังจากที่ได้มาเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ นี่ครับ ส่วนที่อันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาลงในตอนเย็นนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่ายสองกว่าๆนะครับ อ๋อลืมบอกนะครับ ตอนนี้ ผมกลับมาอยู่ที่จันทบุรีแล้ว กลับมาทำงานที่จันทร์นะครับ ก็เอาต้นทุเรียนที่ สั่งจาก Lazada มาด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ยาวลิ้นจี่นะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นหมอนสีรุ้งของพี่ตุ๊นะครับ ส่วนต้นนี้จะเป็นทุเรียน พื้นบ้าน นะครับ ที่ผมสั่งมา Lazada เหมือนกันนะครับ ต้นนี้ก็เช่นกัน ส่วนอันนี้ก็จะเป็นทุเรียนที่ ผมซื้อทุเรียนมาทาน ก็คือพวกคนงานลูกน้องนะครับ ซื้อมาทานแล้วก็ มีเมล็ดที่สมบูรณ์ก็เลยเอามาเพาะนะครับ พอดีว่าตอนที่ย้ายมาที่จันทร์เนี่ย ต้นพวกนี้ผมเอาไว้ด้านหลังนะครับ มันก็เลย ใบมันก็เลยหลุดร่วงไปนะครับ แต่ก็เอามาพักฟื้นไว้ ก็เริ่มจะแตกหน่อออกมาใหม่แล้วครับ ส่วนต้นอื่นๆเนี่ยผมเอาไว้หน้ารถนะครับ ดีของมันเยอะเอาไว้ได้ไม่มาก นี่ครับ ก็แนะนำนะครับสำหรับใครที่ เวลาเราจะขนย้ายทุเรียนเนี่ย ถ้าพื้นที่มีมีมากพอนะครับ เราไม่ได้ แบบว่าเอาไปเยอะๆเนี่ย ก็ควรจะใส่หน้ารถไว้นะครับ เนี่ยครับ เนี่ยใส่หน้ารถมาก็จะ ไม่ค่อยช้ำนะครับ เพราะว่าเวลาเราขับรถเร็วๆโดนลมเนี่ย ใบเขาจะเหี่ยวใบเขาจะแบบ ก็คือไม่เหี่ยวหรอกครับมันจะแบบลมตีแล้วมันจะทำให้ใบเขาเสียหายนะครับ นะครับเนี่ย เนี่ยต้นที่ลมตีแล้วใบเขา จะแบบเสียหายนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยครับแต่ตอนนี้เขาก็เริ่ม เริ่มจะ ออกหน่อออกยอดมาใหม่แล้วนะครับ เนี่ยครับแบบนี้เป็นต้นนะครับอันนี้ก็โดนกันเนี่ยครับ นอกจากทุเรียนนะครับ ผมก็ ทดลองเพาะ ต้นเงาะกับต้นพริกด้วยนะครับ นี่ครับ อันนี้สองต้นนี้จะเป็นพริกนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นเงาะ รอดไม่รอดเดี๋ยวมาดูกันครับ แล้วก็นะครับสำหรับใครที่เคยดูคลิปผมนะครับ ที่เคย ที่ผมเคยเอาเม็ดทุเรียนนกมาเพาะนะครับ หรือว่าทุเรียนป่าเม็ดใหญ่ๆนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ เม็ดทุเรียนป่า เห็นไหมครับ จริงๆมีหลายเม็ดนะครับ เพราะว่าแต่ แต่ว่า เอ่อมีคนขอ ปันไป ผมก็เลยเอาต้นนี้ไว้ต้นหนึ่ง นะครับ นี่ครับ ก็ค่อนข้างจะสมบูรณ์ น่าจะอึดทนดีครับ ครับยังไงก็ฝากไว้นะครับ คลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาอัปเดต อัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ ว่า เมล็ดทุเรียนพื้นเมืองที่ได้มาพอแล้ว เป็นยังไง แต่ดูแล้วท่าทางจะดีมาก นะครับ ของพี่เขา พี่เขา จัดการมาอย่างดีนะครับ ครับฝากไว้ครับสำหรับคลิปนี้ ฝากกดติดตาม ฝากกด Subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเย็นนี้ผมจะปลูกที่เหลือนี่แหละครับ ครับ ฝากกันไว้ครับ สวัสดีครับ